ตัวใช่ไหม
ไป สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel เดี๋ยวพามาดูลูกขาว หมาจรนะครับไม่มีเจ้าของ ไปขาวมาไหนลูกอยู่ไหน อยู่ไหนอะ มาดิ เร็วเร็ว มาแอบคลอดอยู่นี่อ่ะบ้าน บ้านหลางบ้านหลาง ไหน ทางนู้นเหรอ นำไป เออเดี๋ยวมันก็ตามมา มาดิ อยู่แถวนี้เหรอ โอ้ มามา ไอ้หนู มานี่โอ้มาแล้วเร็ว เอากี่ตัวเนี่ย ดูนี่กี่ตัว โอ้โห สวยด้วยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ตัว มาหมดยัง กี่ลายอย่างโอ้โหนะ วันบักเลย นี่สีขาวสีเทา นี่แม่มันขาวเนี่ย พ่อมันลายแบบนี้แหละ เห็นอยู่ นี่เลื่อน เป็นหมาจรนะครับผมนะใครอยากได้สนใจอยากนี่เอาน้องไปดูแลต่อนะ นี่แม่มัน ทักมาที่เพจลุงน้อยนะครับทักมาได้เลย อ้าวแม่ไปไหนแล้ว นี่ เอ้ยนี่ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ อืม ตัวเมีย อืมตัวเมีย ไอ้ดำล่ะมานี้ ตัวเมีย กี่ตัวเนี่ย ตัวผู้ตัวเดียวอ่ะ ตัวผู้ตัวนี้ ตัวเมีย ไป นี่ครับผม นี่คือสภาพที่อยู่นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกองไม้เก่าเนี่ย นี่ครับ อืมเรื่องสาร ตรงนี้ก็เลื่อนหมดเลยนะก็เดิน ดีมีร่มอยู่เนาะ กองไม้นี่ครับผม อ่ะใครอยากได้ไปดูแลต่อ ก็เชิญเลยนะครับผมทักมาได้เลย <laughs> อยากได้สักตัวไหม เอาตัวไหนดีเรา นี่จ้ะ นี่ตัวผู้ อ้วนปักเลย กินข้าวเป็นอย่าง ดีนะมีร่มอยู่ แล้วก็มีให้อาหารอยู่ครับเอาอาหารมาให้น้ำไม่มีอ่ะ น้ำหมด อ่ะ แม่ไปไหนแล้ว โดนทิ้งไง นี่จ้ะ มีห้าตัว มาเดี๋ยวไปเอาน้ำกับนมมาให้นะครับผม เดี๋ยวนมจืดมีอยู่กล่องเดียว เดี๋ยวมาให้ใหม่ นี่มากินนมกันก่อนเดี๋ยวล้างให้ ล้างภาชนะให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จ้ะ อันนี้มานี่ มานี่ นี่ อันนี้อย่าไปเลีย เนี่ยเห็นไหม เออ ล้มเลย เดี๋ยวล้างให้ แล้วมาขึ้นเหยียบมันทำไม อืม
ใครอ่ะ
อืม อ่ะนี่นมกล่องหนึ่ง นี่มา นมจืดนี่นะ กินได้หรือเปล่านั่นนม นั่นนมห้ามเหยียบนะ ขามานี่มา กินเป็นป่ะมันกินตัวนมแม่มัน อ่ะ จะบูดป่ะล่ะ
เอามันให้ข้าว
ขามา
เออเดี๋ยวลูกมันจะได้กินนม หยิบสิ
นี่ ไม่มี หา ล้างน้ำให้กิน ห้ามเหยียบนะ ห้ามไปเหยียบนะ อ่ากินได้แต่นมข้าวยังกินไม่ได้หรอก เดี๋ยวท้องเสีย นี่ ห้าตัว นี่แม่มึง มีนมให้ลูกกิน นี่ก็ไปขอข้าวที่บ้าน เลี้ยงลูกเจ็ดตัวแต่ว่าเหลือห้าตัว อืม อร่อยมีไหม
มีคนเอาไปแล้ว
โอ้มีคนเอาไปแล้วนะ นี่ที่อยู่ ทั้งหมดมีเจ็ดตัว นั่นนั่นนั่น กินนมกินนมเดี๋ยวมีนมจืดออกมาให้เดี๋ยวซื้อมาฝาก ตัวเล็กนะตัวเล็กชอบกินได้แต่นมตอนนี้ ยังไม่หย่านมมั้งดูเนี่ย ใครอยากได้ทักมาครับเนี่ย ดูแลน้องครับผม นี่เหมาเลยตัวเดียวเลย อืม อ่ามากินนี่นมเสริม กินได้แต่นมจืดนะตัวเล็ก นี่ กลับมากลับมา เดี๋ยวแม่ไปหาอะไรกินก่อน หืม นี่ จะกินนมลูกกินนมแม่นะก็ตามมาแม่ ให้นมลูกกินหน่อย มันก็ไม่อร่อยเหมือนนมแม่นะครับผม นี่ เฮ้ย อืม อ่าแม่กินนม เออมันไม่อร่อยสู้นมแม่ครับผม เดี๋ยวน้ำให้ อืม <laughs> นี่ นี่ หนีลูกทำไม เออ อ่ะเดี๋ยวนมเอาน้ำให้ มาเติมน้ำให้ กินน้ำนะ อันนี้น้ำกินได้ไหม อืม เดี๋ยวนมมาให้วันหลัง กินข้าวยังไม่ได้หรอกท้องจะท้องเสีย อย่าลงนะ เออ อย่าเอาเท้าไปลง กินเป็นบ้าน้ำ ชอบเปล่า อืม อ่ะ โอเคแล้ว พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ ให้น้องกินนมไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เปลี่ยนเป็นน้ำให้ครับผมเพื่อคอแห้งเนาะ ประมาณนี้ครับมาเจอกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ